สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Channel เมื่อพูดถึงสมการ เราก็มักจะนึกถึง แห่ Anti-Life Equation หรือสมการต่อต้านชีวิต เป็นสิ่งที่เราต้องได้ยินทุกครั้งเมื่อพูดถึง Darkseid แล้วไอ้สมการที่ว่านี้มันคืออะไร ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกัน นะเจ๊ สมการต่อต้านชีวิต ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดก็คือ เป็นสิ่งที่ถ้าใครมีมันอยู่ในตัว ก็จะสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ผู้ที่ถูกควบคุมจิตใต้สำนึกนั้น ก็ไม่ต่างอะไรจากหุ่นเชิด การที่จิตใจและความรู้สึกนึกคิดไม่ได้เป็นของตัวเองแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ตายไปแล้วนั่นเอง Anti-Life Equation ปรากฏครั้งแรกใน Forever People ฉบับที่ 5 ปี 1971 ในตอนที่ Sonny Sumo ได้เข้าไปช่วยเหล่าสมาชิกทีม Forever People จาก The Zard สมุนของ Darkseid Sonny ก็ได้ทำการรวมจิตของตัวเองเข้ากับ Mother Box และ Mother Box นั้นก็ได้ปลุกสมการต่อต้านชีวิตที่มีอยู่ในตัวเขานั้นออกมา แล้วทำให้เขาสามารถสั่งให้เหล่าสมุนของ The Zard หลับไปตามๆกัน ในตอนนั้น ดาร์คไซด์ที่แอบดูห่างๆอย่างห่วงๆ ก็ได้เห็นตัวอย่างและประโยชน์ของการมีสมการต่อต้านชีวิต เขาเลยตั้งมั่นว่าเขาจะนำสมการนั้นมาเป็นของตัวเองให้ได้ การรวบรวมสมการต่อต้านชีวิตนั้นเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของดาร์คไซด์เขาได้ไอเดียเรื่องสมการนี้มาเมื่อประมาณ 300 ปีที่แล้ว ที่ดาร์คไซด์ได้ติดต่อกับเผ่าพันธุ์มาเชียนแห่งดาวอังคาร เขาก็ได้เรียนรู้ว่าเผ่าพันธุ์นี้รู้จักการใช้สมการชีวิต เผ่าพันธุ์นี้สามารถเข้าไปควบคุมจิตใจของศัตรูได้ เมทรอนก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า พวกมาเชียนได้มอบวิสัยทัศน์เรื่องสมการต่อต้านชีวิตแก่ดาร์กไซด์นี่แหละคือสิ่งที่เขาได้ตามหา ดาร์กไซด์ไม่ใช่คนเดียวที่มี Anti-Life Equation หรือสมการต่อต้านชีวิตอยู่ในตัว นอกจากดาร์กไซด์แล้วผู้ที่มีสมการนี้ก็จะมี ยูก้าคาน Dreamer Beautiful Grail The Source Empress Mr. Miracle Billion Dollar Bates Sonny Sumo และ Anti Monitor ถ้าดูกันมาถึงตอนนี้แล้วยังนึกภาพไม่ออกหรือยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเรียกว่าสมการ ใน Seven Soldier Mr. Miracle ก็ได้แก้สมการออกมาเป็น ความโดดเดี่ยว บวกความแปลกแยก บวกความกลัว บวกความสิ้นหวัง บวกตัวเอง ลบด้วยความมีค่า หารด้วยความเยาะเย้ย หารด้วยการประณาม หารด้วยความเข้าใจผิด คูณความรู้สึกผิด คูณความอับอาย คูณความล้มเหลว คูณการตัดสิน n เท่ากับ y ที่ไหน y เท่ากับความหวัง และ n เท่ากับความโง่เขลา ความรักเท่ากับการโกหก ชีวิตเท่ากับความตาย ตัวเองเท่ากับ Dark Side และทั้งหมดนี้ก็คือการอธิบายโดยสรุปถึงความหมายของสมการต่อต้านชีวิต เพื่อนๆ คนไหนที่มีความคิดเห็นหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลย เลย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  จบ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไป และกลับมาพบกับ channel What กันอีกในคลิปต่อไป